สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์กับร้านอาหารสตรีทฟู้ดสัญชาติบราซิลแท้ๆ กับร้าน Sabor Brasil ย่านพร้อมพงษ์ครับ ถ้าถามว่ามาร้านนี้นั้นต้องสั่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เมนูแรกที่แนะนำเลยนะครับก็คือ Cheese Bread หรือ Pão de queijo เป็นขนมปังอบกับชีสบอกได้เลยว่าถ้าทานตอนร้อนๆ จะได้ความกรอบนอกนุ่มใน พร้อมหอมชีสไปพร้อมๆกันครับ เมนูต่อมานะครับชื่อเมนูว่า Bobó de camarão หรือกุ้งโบโบ เป็นกุ้งผัดคล้ายๆ แกงกะหรี่ แต่ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศ ซึ่งอิทธิพลของจานนี้นะครับได้มาจากแอฟริกานั่นเองครับ ส่วนในของหวานนะครับจะเป็นตาปิยอกก้าไส้นิวเทลล่ากล้วย ตัวแป้งจะมีความคล้ายๆ ขนมดอกลำเจียกของประเทศไทยเราครับ มีทั้งไส้ขาวไส้หวานให้เลือกทานกันด้วยครับสำหรับใครอยากลองมาเปิดประสบการณ์อาหารบราซิลนะครับ สามารถตามกันมาได้ที่ร้าน Sabor Brasil อยู่ชั้น 2 ตึกเอลซี่บูติกมอลล์ซอยสุขุมวิท 31/1 ลงสถานีพร้อมพงษ์ออกทางออก 5 ได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณรีวิวจากคุณ Parinda Kessamma ใครอยากติดตามคุณ Parinda Kessamma สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แอปพลิเคชัน Letty ได้เลยครับ